พี่แจ็คครับช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วครับคนเขาจะเดินทางกันพี่แจ็คแนะนำยังไงบ้างพี่ถ้าเกิดจะเช็คช่วงล่าง
ครับ อันดับแรกเลยที่ควรเช็คเลยก็คือเป็นเรื่องของลมยางแหละมาดูว่าได้สลับยางบ้างไหมกินด้านในมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องของช่วงล่างว่ามีช่วงล่างอะไรที่จะเสียหายไหมคนเราใช้รถก็ต้องการความมั่นใจอะเนาะไปแล้วแบบไม่ต้องมีอะไรมานั่งกังวลอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือสิ่งที่แนะนำเลยช่วงล่างลมยางเงี้ยครับ
ปัญหาเรื่องช่วงล่างที่จะเจอบ่อยๆมีเรื่องอะไรบ้างครับพี่
ส่วนมากเลยก็ลูกหมากคันชักคันส่งพวกเนี้ยหลวมแล้วก็เรื่องโช้ครั่วโช้คซึมอย่างเงี้ยอันเนี้ยเจอบ่อยที่สุดในเรื่องของช่วงล่างเพราะมันทำงานหนักมากๆนะครับ
เรื่องราคาค่าใช้จ่ายแหละครับพี่แจ็คบางคนกลัวว่ามาเช็คแล้วอาจจะแบบยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยพี่
ก็คือค่าเช็คกับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแล้วเราก็จะทำรายการเสนอราคาให้แล้วเราก็จะแบ่งเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองลูกค้าสามารถเลือกจะอยากทำแค่นี้ก่อนหรือสามารถถามกับพนักงานผมได้เลยเพราะผมมีการสั่งกำชับไว้แล้วว่าบางทีมันเสียหายหลายอย่างแต่ลูกค้าอาจจะยังไม่พร้อมตอนนี้อันไหนที่สำคัญก่อนสำคัญหลังให้บอกลูกค้าว่าอันนี้เฟสหนึ่งควรทำก่อนรถจะได้สมบูรณ์ในระดับหนึ่งที่ใช้งานได้และไม่ต้องกังวลก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยเราเช็ครถไว้ก่อนล่วงหน้าหลายๆวันก็ดีสำหรับท่านไหนที่จะเดินทางมาที่ Wheelspec ได้ออกทริปแบบอุ่นใจสบายใจแน่นอนครับเราดูแลให้ครับ